บทที่เจ็ด เมลิสาเห็นว่าสิ่งที่ลามาสอนให้ลูกชายของหล่อนปฏิบัตินั้นเป็นความลึกลับที่อยู่เหนือเหตุผล ซึ่งหล่อนเริ่มรู้สึกหวาดหวั่น กลัววิลลี่จะเป็นอันตรายหากเข้าไปเกี่ยวข้องผูกพันด้วยมากเกินไป วิลลี่อาจพบกับอันตรายโดยไม่รู้ตัวเหมือนตอนที่เขาว่ายน้ำเล่นอยู่เมื่อครู่ก่อน หากเท็ดอยากรู้และอยากให้วิลลี่ลองปฏิบัติสิ่งที่ลามะเรียกว่า ฌานซึ่งวิลลี่เคยปฏิบัติและสามารถมองเห็นเรือนหลังนี้ก่อนที่วิลลี่จะมาเห็นจริงๆ ลามะบอกว่าวิลลี่เคยได้ฌานอันทำให้ระลึกชาติได้มาแต่ชาติปางก่อน แม้ว่าเหตุเท็จจะยังไม่ปลงใจเชื่อเรื่องนี้อยู่มากนักเขาก็อยากให้วิลลี่พิสูจน์ดูเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนนั้น เมลิสาปฏิเสธอย่างเด็ดขาดไม่ว่าเท็ดจะขอร้องอย่างไร ฉันไม่ยอมให้เอาชีวิตลูกไปเสี่ยงกับเรื่องลึกลับหรอก หากวิลลี่เป็นอะไรไปมันไม่คุ้มกับความอยากรู้อยากเห็นของคุณ ถ้าวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนั้นมีจริงก็ปล่อยให้เขาอยู่อย่างเขาไปอย่างเดิมต่อไปนี้ฉันจะระวังวิลลี่ไม่ให้คลาดสายตาทีเดียว ว่าที่จริงตัววิลลี่เองก็ไม่ได้อยากรู้หรืออยากพิสูจน์สิ่งที่อยู่นอกเหนือธรรมชาติดังพ่อของเขา สำหรับเด็กผู้หญิงคนนั้นเมื่อหล่อนมาปรากฏให้เขาเห็นตัวบ่อยเข้าแถมเขาก็ชักจะเริ่มคุ้นกับหล่อนแต่เมื่อหล่อนไม่มาปรากฏให้เห็นอีกก็ช่างหล่อน เขาจึงเข้านอนตามคำสั่งแม่ พ่อให้เขานอนชิดกำแพงตึกด้านใน มีมุ้งหลังคาเล็กๆสูงไม่ถึงเมตรกางคลุมพ่อกับแม่นอนห่างออกมาเกือบกลางห้อง ภายในมุ้งสีเขียวๆหลังเดียวกัน หลับเสียนะวิลลี่พรุ่งนี้เราจะลงเรือไปเที่ยวตามแม่น้ำแต่เช้ามืด แม่สั่งเหน็บชายมุ้งให้โดยรอบถุงนอนที่เขาใช้ปูนอน วิลลี่ง่วงอยู่แล้วเขาเหนื่อยจากการว่ายน้ำและกินอิ่มมากทำให้หนังตาหนัก ชั่วครู่เดียวเขาก็หลับสนิท เมลิสาเปิดมุ้งดูลูกชายเมื่อเขาหลับปุ๋ยไปแล้ว หล่อนเสยผมแตะแก้มเขาเบาๆให้แน่ใจว่าเขาหลับสนิทจริงๆวิลลี่หลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ขณะที่เขารู้สึกว่าแขนขวาของเขาซึ่งวางอยู่ชิดมุ้งด้านนอกนั้นเย็นเฉียบ เขาแน่ใจว่าเขาตื่นขึ้นแล้วแต่เหตุไฉนหนอร่างกายของเขาจึงไม่อาจกระดิกกระเดี้ยได้โดยเฉพาะแขนข้างที่เย็นเฉียบนั้น เขาอยากจะเอามือข้างหนึ่งลูบคลำมันแต่ก็ไม่อาจทำได้ วิลลี่ยกแขนไม่ขึ้น ร่างกายทุกส่วนดูมันจะชา เทอไปหมด เขาลืมตาได้เพียงครึ่งเดียว เบิกตาให้กว้างกว่านั้นก็ไม่ได้ ปิดเปลือกตาลงก็ไม่ได้ เขาเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นนั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆตัวเขา ค่อนข้างไปทางปลายเท้า หล่อนหันหน้าตรง จ้องมองดูเขา วิลลี่เองก็จ้องมองดูหล่อนเหมือนถูกสะกดจิต กระแสใจของหล่อนสัมผัสกับกระแสใจของเขา ถ้าเธอนอนอยู่อย่างนี้ เธอจะไม่รู้อะไรเลย ฉันไม่อยากรู้อะไรนี่ วิลลี่คิดตอบหล่อนไป ไม่อยากรู้หรือว่าฉันเป็นใคร หล่อนส่งภาษาใจถามวิลลี่ เธอชื่อสีนวลใช่ไหมล่ะ ใบหน้าเหลืองละออของหล่อนยิ้มละไม ใช่ ฉันชื่อสีนวล เธอตกน้ำตาย ก็ใช่อีก ฉันก็รู้แล้วนี่ เธออยากให้ฉันรู้อะไรอีกล่ะ หลายอย่างทีเดียวที่เธอยังไม่รู้ แต่เธออาจจะรู้ทุกๆอย่างนั้น ถ้าเธอกำหนดจิตของเธอเอง และตั้งใจอธิษฐาน อะไรคือกำหนดจิต ทำใจของเธอให้สงบนี่ไงล่ะ ฉันรู้ว่าเธอทำได้นี่นา แสงไฟสว่างวาบฉายกราดมา วิลลี่รู้สึกว่าเขาเพิ่งตื่นขึ้นมาจริงๆ ร่างกายหายจากอาการชาเห่อ เขาผุดลุกขึ้นนั่งในทันทีทันใด ส่วนคุณสีนวลหายวับไปแล้ว คงจะตอนที่ไฟสว่างกราดมานั่นเอง พ่อแม่ของเขาเปิดไฟฉายส่องเขา เมลิสาโผล่ออกมาจากมุ้งถามว่า ลูกลุกขึ้นมาทำไมวิลลี่ ก็พ่อส่องไฟฉายมาทำให้ผมตื่น พ่อเขาเป็นห่วงลูกน่ะ ส่องดูว่าลูกยังนอนอยู่หรือเปล่า วิลลี่มองดูนาฬิกาข้อมือสะท้อนแสงที่เขาสวมอยู่ เวลาเพิ่งจะตีสองกว่าๆเท่านั้นเอง นอนต่อเถอะวิลลี่ ขอโทษที่พ่อทำให้แกตื่น วิลลี่นอนลงต่อ ไม่ได้เล่าให้พ่อแม่ฟังถึงอาการเคลิ้มฝัน ครึ่งหลับครึ่งตื่นอย่างประหลาดของเขา เทศฉายไฟกราดรอบห้องอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดับไฟฉาย ภายในห้องมืดเกือบจะสนิท ช่องลมฉลุลวดลายสวยงาม โปร่ง น้อยเกินไปที่แสงจันทร์จะสอดเข้ามาให้แสงสว่าง บางทีอาจจะเป็นเพราะมีต้นไม้ใหญ่ๆบังอยู่เกือบรอบด้านด้วยก็ได้ วิลลี่นอนฟังเสียงลมหายใจของเขา ท่ามกลางความมืดและความเงียบ ตอนที่เขาฝึกปฏิบัติอยู่กับลามะ ท่านสอนให้เขาจับลมหายใจของเขา เวลาหายใจเข้าและออก เข้า ออก เข้า ออก กิเลสของเขายังบางนัก เพราะเขายังเป็นเด็กบริสุทธิ์ต่อโลกี และความหมองมัวต่างๆ อันเป็นเครื่องสะสมกิเลส ใจเขาจึงสงบนิ่งและว่างได้ง่าย โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว วิลลี่รู้สึกเหมือนดังกับว่าสติของเขาดับวูบไปชั่วขณะ ชั่วพริบตาเดียวก็กลับรู้สึกว่าตัวเขาลอยเคว้งคว้างขึ้นไปกลางห้อง เหมือนกับที่เคยเป็น ขึ้นอยู่กับเขาตอนที่ปฏิบัติอยู่กับลามะ เพียงแต่คราวนี้เขาไม่ได้ลอยอยู่กลางอากาศเวิ้งว้าง แต่ทว่าลอยอยู่ในห้องนั่นเอง สายอะไรเหมือนเส้นไหมที่จักเย็บผ้าของแม่ แต่เป็นสีเงินยาวยืดออกมาทางจากจมูกของเขา มันยืดตามติดไปกับจมูกตลอดเวลาที่เคลื่อนไหว วิลลี่เหลียวมองกลับไป อะไรกัน ทำไมตัว ทำไมเขาเห็นตัวเขานอนอยู่ในมุ้ง และสายใยนั่นก็โยงใยมาจากในมุ้ง หรือว่าเขาตายแล้ว วูบหนึ่ง วิลลี่นึกกลัวขึ้นมาจับใจ กลัวความตาย ทันทีที่เขารู้สึกตกใจ ดูราวกับมีพลังรุนแรง ดึงเขาให้หมุนวูบไปยังร่างที่เขานอนอยู่อย่างรวดเร็วที่สุด เร็วจนเขาไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว วิลลี่ผวาตื่นและผุดลุกขึ้นประหลาด ที่แท้เขาก็นอนอยู่บนถุงนอนในมุ้ง ถ้างั้นเมื่อครู่ก่อนเขาคงฝันไป เขายังไม่ได้ตายสักหน่อย เขาฝันว่าเขาเหาะได้ ลอยไปไหนก็ได้ มีสายโยงตัวไว้ เหมือนเชือกโยงลูกโป่งลอยไม่มีผิด วิลลี่ลงนอน นึกถึงความฝันนั้นอย่างเสียดาย มันไม่น่าจะเป็นเพียงความฝันเลย ในฝันนั้นเขาจำได้แม่นยำว่าเขากำลังสนุกอยู่ทีเดียว คราวนี้วิลลี่ไม่ได้สนใจกับเสียงลมหายใจของตนเอง เพราะออกจะง่วงๆ เพียงไม่นานนัก วิลลี่ก็หลับสนิท นานเท่าใดไม่รู้ วิลลี่มีความรู้สึกเหมือนถูกปลุก เอาอีกแล้ว ร่างของเขาชาเห่อกระดุกกระดิกไม่ได้อีกแล้ว ในตาที่ดูเหมือนเผยออยู่เพียงครึ่งเดียว มองเห็นคุณสีนวลนั่งอยู่ข้างตัว ภาษาใจจากหล่อนตัดพ้อต่อเขาว่า เธอกำลังจะพบฉันอยู่แล้วทีเดียว ไม่น่ารีบร้อนกลับไปเลย ตอนนี้ฉันก็พบเธอแล้วนี่ มันไม่เหมือนกันหรอกวิลลี่ พบกันแบบนี้ เธอก็ได้แต่นอนตัวแข็ง ไปไหนด้วยกันกับฉันไม่ได้ ภาษาใจของหล่อนพูดกับเขาต่อไปว่า เมื่อกี้นี้เธอไม่ได้ฝัน แต่เธอกำลังถอดกายทิพย์ของเธอออกจากร่างเนื้อ เธอกำลังจะผ่านเข้าสู่ภพภูมิของฉันอยู่ทีเดียว อะไรคือกายทิพย์ มันซ้อนอยู่ในร่างกายธรรมดาของเธอ ถ้าเธอตาย มันก็จะออกจากร่างของเธอไปเลย เหมือนตัวเธออยู่ในเสื้อ และถอดเสื้อออก ทิ้งเสื้อตัวนั้นไปเลย เสื้อก็คือร่างของฉันใช่ไหม ถูกแล้ว อย่างเมื่อกี้ อย่างเมื่อกี้ฉันก็ตายไปแล้วนะสิ เธอไม่ได้ตาย แค่กายทิพย์ของเธอหลุดออกมาจากร่างชั่วคราวเท่านั้น เธอไม่เห็นหรือว่ามีใยสีเงินเงินออกมาทางจมูกของเธอโยงไปที่ร่าง หากสายใยขาด เธอถึงจะตาย หล่อนส่งภาษาต่อไปอีก เธอไม่ต้องกลัววิลลี่ ไม่ต้องกลัว รู้ไหม ใครบอกว่าฉันกลัว ฉันไม่ได้กลัว ริมฝีปากน่ารักของหล่อนยิ้มเยือน ในตาดำขลับ ยิ้มเย้า หลอกล้อ อย่าปฏิเสธหน่อยเลย ฉันรู้ว่าเธอกลัว วิลลี่ไม่ชอบให้ผู้หญิงว่าเขากลัวโน่นกลัวนี่ มันดูเหมือนกับเขาขี้ขลาดไม่มีผิด เขาจึงออกจะเคืองเคืองหล่อน หล่อนรู้ วิลลี่ ทีนี้เขาไม่ยอมส่งภาษาใจตอบหล่อน วิลลี่ กระแสคลื่นจากหล่อนกระชั้นและรุนแรง วิลลี่รู้สึกดังนั้น ฉันจะต้องไปแล้วนะ วิลลี่ บางทีเราอาจจะไม่ได้พบกันอีกเลย ถ้าเธอไม่เชื่อฉัน ไม่ได้พบกันอีกเลย ประโยคนี้ของหล่อนบังคับวิลลี่ให้เปิดใจส่งคลื่นตอบ หล่อนไปทันทีแทบไม่ทันจะรู้ตัว เธอจะไปไหน ไม่ได้ไปไหน แต่การมาพบเธอให้เธอเห็นฉัน แต่ละครั้งมันยากลำบากสำหรับฉัน รู้ไหม หากทุกอย่างไม่พอเหมาะพอดี ฉันก็ไม่อาจทำให้เธอเห็นฉันได้ ทำไมล่ะ ฉันบอกไม่ได้หรอกว่าทำไม หล่อนยื่นมือแตะวิลลี่ หล่อนยื่นมือแตะมือวิลลี่ที่วางอยู่บนอกเบาๆ มือของหล่อนอุ่นๆ ชื้นๆ ร่างของหล่อน หน้าเหลืองนวลของหล่อน หายไปจากสายตาวิลลี่ ทั้งๆที่ ทั้งๆที่หล่อนอยู่ที่เขาจ้องมองหายไปเฉยๆ พร้อมกับเสียงไก่ขันแว่วๆมาแต่ไกล จบบทที่เจ็ด